สวัสดีครับเพื่อนๆผม JayJarern นะครับ พบกันอีกครั้งแล้วในรายการ mfk Club นะครับไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่งเลย ต้องบอกว่าช่วงนี้เกือบเดือนเลยที่ผมไม่ได้ทำคอนเทนต์นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยที่รอกันนาน เรียกว่าเรื่องงานเยอะก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ก็เยอะอยู่ตลอด เราก็ต้องบริหารชีวิตกับการทำงานให้ได้ใช่ไหมก็โอเคนะไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาที่เป็นในช่วงนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องสุขภาพมากกว่าครับ เป็น สองถึงสาม สัปดาห์ที่รู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะฮะสำหรับ mfk Club ในเทปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรง่ายๆ สบายๆนะผมจะมา update ว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับที่ไม่ได้ update คลิปอะไรกันเนี่ยผมเนี่ยไปหยิบน้ำหอม mfk ตัวไหนมาใช้บ้างนะครับ น้ำหอมพวกนี้ผมเคย review ไว้แล้วในเชิงลึกนะครับ ดังนั้นในวันนี้ก็จะขออนุญาตไม่ได้พูดโน้ตอะไรแบบเฉพาะเจาะจง แต่จะอธิบายให้ฟังพอเข้าใจคร่าวๆนะครับ ยังไงถ้าใครสนใจในรายละเอียดก็จะมีคลิปที่ผม review ละเอียดในน้ำหอมเหล่านี้อยู่นะครับในช่องของผมนั่นเอง ก็จะเป็นตัวนี้ครับ จริงๆแล้วมันเป็นหนึ่งมันเป็นสามในน้ำหอมหลายๆตัวที่ผมหยิบมาใช้นะครับ เดี๋ยวจะมีอีกเทปหนึ่งที่เป็นน้ำหอมที่ไม่ใช่ mfk แต่เดี๋ยว mfk ขับมันไม่มีคอนเทนต์ไง ก็ขอตัดเอาเป็นเทปนี้ก่อนแล้วกันนะฮะให้เขากับสามน้ำหอมตัวแรกก็คือนี่เลยครับ Feminine Plural นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำหอม floral แบบความรู้สึกวันที่อยากมีความหอมหวานหน่อย อยาก floral หน่อยนะครับ อยากได้ดอกไม้นะครับหลากหลายกลิ่น ก็เรียกว่า Feminine Plural เนี่ยก็ตอบโจทย์มากๆ ไม่ได้เป็นกุหลาบ ไม่ได้เป็นดอกไม้ขาวแบบอะไรชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นผสมผสมกันหลาย ๆ เหมือนเป็นช่อดอกไม้ เป็นกลิ่นที่คุณผู้หญิงเนี่ยใช้ได้ง่ายมากและผู้ชายที่ชอบกลิ่น floral เนี่ยก็เป็นกลิ่นที่ใช้ได้ดีติดทนดีมากเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมก็หยิบมาใช้เหมือนกันนะ ก็คือตัวคู่ของเขาครับ ต้องเรียกว่าวันนี้เลยนะครับ ก็หยิบมาใช้อีกแล้วก็คือตัว Masculine Plural นะครับ ตัวนี้เป็นคู่ชายหญิงของซีรีส์ Plural เลยนะครับ จริงๆ แต่ก่อนตัวนี้มันจะเป็นขวดสีชมพู อันนี้มันเป็น gen ใหม่ อันนี้คือ gen เดิมของมันนะ มันจะเป็นสีดำกับชมพูใช่ไหม Masculine Plural ก็เป็นตัวแทนน้ำหอมผู้ชายครับ สไตล์ mfk ที่จะทำให้ดูหรูหราหน่อย มี patchouli อะไรอย่างเงี้ยนะ มีองค์ประกอบกลิ่นคล้ายกับน้ำหอมผู้ชาย น้ำหอมดีไซเนอร์นะครับ ที่ส่วนใหญ่เขาเป็นกัน ก็เรียกว่าให้ความสดชื่นนะครับ แล้วก็ความเท่นะครับ ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมนำมาใช้ ก็รู้สึกว่าดีหลังจากไม่ได้ใช้เขามานานเหมือนกันนะ และอีกกลิ่นหนึ่งครับที่อยากจะพูดแหมไม่พูดถึงไม่ได้เลย ช่วงนี้เป็นกระแสด้วยนะครับ แอบไปเห็นมาว่ามีคนเอามาพูดทำให้กลายเป็นกระแสขึ้นมานะครับ แต่ไม่ใช่ตัวนี้ซะทีเดียวเขามีหลายรุ่นเดี๋ยวจะแนะนำให้ฟังกันนะครับ ก็คือตัว Aqua Celestia Cologne Forte นะครับ มาในขวดทรงสีฟ้านะครับ ตัวนี้มันเป็นคอลเลกชันที่ขวด สามสิบมิลลิลิตร สามสีขายเป็นเซตแล้วผมก็ซื้อไว้มันก็คุ้มค่าดีครับเห็นไหมเราเราไม่ได้ใช้มันบ่อยนะครับ มันก็ยังอยู่ยาวนาน เขาก็จะเป็นน้ำหอมกลิ่นสดชื่น ดอกไม้ขาว แล้วก็เป็น fruity floral นะครับ ใน Aqua Series เนี่ยก็คือตัว Universalis ก็จะเป็นความสะอาด แล้วก็เป็นดอกไม้ขาวมาตัวสีตัว Celestia เนี่ยก็จะเป็น Fruity Floral ตัว Vitae สีเหลืองก็จะเป็นวานิลานะครับก็จะมีความอบอุ่นหน่อย แต่จะบอกว่า Collection Cologne Forte เนี่ยกลิ่นมันจะมีความแบบแตกต่างนะตัวที่มันถูกเอามาพูดถึงให้เป็นกระแสเนี่ยนะครับขออนุญาตยกเซต Aqua นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ไม่มีขายแล้วน่าเสียดายมากๆเลย แต่ก่อนเนี่ยเป็นเซตหนึ่งที่ผมว่าดีมากเห็นไหมครับนี่ในเซตนี้นะครับ ก็จะเป็น Universalis Vitae Celestia คู่กันสอง สองความเข้มข้นหลักของเขาตั้งแต่ตัวที่เป็น อี ดี ที กับ Forte Forte ก็คือ อี ดี พี นะครับ Celestia ก็คือคู่นี้ นะครับตัวนี้เป็น อี ดี ที ตัวนี้เป็น Forte Forte ก็จะมีความกลิ่นที่เข้มข้นขึ้น จริงๆต้องเรียกว่า Aqua Celestia เนี่ยทั้งทุกๆ flank ของเขาเลยเนี่ยดีหมดนะครับใช้ได้หมดแล้วก็มีฝรั่งที่ชื่นชมอยู่แบบประปรายนะครับกันบ้างถูกพูดถึงใน Aqua Series คนที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงเลยคือตัว Vitae ที่เป็นวานิลาเป็นอบอุ่นเนี่ยไม่ค่อยมีใครอวยเท่าไหร่ แต่ว่าตัว Celestia เนี่ยก็มีคนชอบอยู่พอสมควรนะครับ โดยที่ความต่างของ Celestia ที่เป็น อี ดี ที กับ Forte เนี่ยกับตัวนี้ มีความต่างกันนะ เพราะว่าตัวสมัยก่อนเนี่ยคอลเลกชัน Aqua เนี่ยมันจะอิงกับน้ำนะครับ ในขณะที่ Aqua Cologne Forte คอลเลกชันหลังที่มีการปรับสูตรนะครับออกมาเนี่ยของเก่าก็ยังมีขายนะครับ เรียกว่าไม่ได้discon แต่อย่างใด มันจะไปอิงกับแสงแทน มันทำให้แต่ก่อนเห็นไหม Celestia เนี่ยเขาเป็นความสีเทาสีเงินเนี่ยเท่เห็นไหมครับ แต่พอมาเป็นคอลเลกชันแบบแสงกลายเป็นสีฟ้าไปเลย เพราะว่าในคอลเลกชันแสงเนี่ยเอ่อ Universalis จะเป็นใสใช่ไหมครับ Vitae จะเหลืองสีทองอยู่แล้ว แต่ Celestia เนี่ยจะเปลี่ยนเยอะจากเดิมเนี่ยสีเทานะครับกลายมาเป็นแสงสีฟ้าแบบแสงเส้นขอบฟ้าที่เชื่อมระหว่างอากาศกับทะเลนะก็มีความสีฟ้าแทนแบบท้องทะเลอะไรแบบนี้ท้องฟ้าก็ฟ้าฟ้ากันไป ส่วน Aqua Media ตัวน้องใหม่ล่าสุดจะเป็นเขียว ซึ่งจะแทนความโอเอซิสแสงที่เชื่อมระหว่างบ่อน้ำบึงในโอเอซิสกับต้นไม้และอากาศด้านบนก็จะมีความเขียวความสดชื่นไป ความต่างคือ เอ่อ Aqua Celestia ในคอลเลกชันเดิมเนี่ยกลิ่นความเปรี้ยวเขาเนี่ยเขาจะไม่ใช่เบอร์กามอตนะครับเขาจะเป็น lime หรือเป็นเลมอนอะไรประมาณนี้มันจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งในขณะที่การปรับสูตรมาเป็น Cologne Forte เนี่ย ทุกตัวใน Cologne Forte จะมีความเปรี้ยวของเบอร์กามอตคล้ายๆกันนะครับดังนั้นนี่คือความต่างความเปรี้ยวที่แตกต่าง ทีนี้ต้องเรียกว่า ถามว่าผมชอบ Celestia ตัวนี้ไหมชอบนะครับก็ชอบเหมือนกันเพียงแต่แค่พอมันเป็น สิบมิลลิลิตร เนี่ยก็เลยไม่ค่อยอยากเอามาใช้เท่าไหร่เก็บเอาไว้ review เก็บไว้เทียบกลิ่นนะครับก็เอาตัว Cologne Forte เนี่ยมาใช้ไหนๆแล้วก็มีก็ดีเหมือนกันครับก็เรียกว่าถึงมันจะมีความเปรี้ยวแบบเบอร์กามอตซึ่งอาจจะมีความฉุนความแรงกว่าพวก lime พวกเลมอนอะไรพวกนั้น แต่มันก็มีความหอมสดชื่นหอมหวาน fruity ใช้ง่ายมาก เรียกว่าใน Aqua Series เนี่ยเราจะถูกอวยกันที่ตัว Universalis ถูกพูดถึงกันแบบเยอะมาก Celestia ก็เป็นของดีที่แอบซ่อนอยู่นะครับถึงมันก็คือคนที่ชอบ เอ่อ fruity floral นะครับก็อาจจะชอบตัว Celestia ได้นะครับผมก็ได้เอาตัว Colophorte ตัวนี้มาใช้เหมือนกันก็ happy ดีครับหอมสบายสดชื่น ก็พูดกันยาวหน่อยนะเพราะว่าคิดว่า Aqua Celestia ก็ถูกเอามาพูดถึงกันในช่วงนี้ใช่ไหมครับก็น่าสนใจดีครับจากเดิมที่อาจจะไม่มีใครพูดถึงเขามานานแล้วนะก็ทำให้เขาได้ถูกกลับมานะครับมีคนมาสนใจอยากรู้จักเขามากขึ้นก็ดีก็แนะนำครับทั้งสามตัวก็ดีหมดเลยนะถ้าใครอยากได้อ่อนสบายก็ไป อี ดี ที นะครับถ้าใครอยากได้เข้มติดทนเนี่ยบอกเลย Celestia Forte เนี่ยเป็นตัวที่โด่งดังนะครับแล้วก็ใช้ดีหรือใครอยากจะแบบลองใช้ของใหม่เปลี่ยนกลิ่นมาเป็นเบอร์กามอตเนี่ยก็มาใช้ Colophorte ขวดนี้ก็สวยฝามันจะเป็นพลาสติกนะครับมันจะไม่ได้ไฮโซแข็งแรงเป็นเหล็กเป็นแก้วแต่ว่ามันสวยอะนะมันมันมีความเก๋ไก๋เรื่องการเล่นการกล้าใช้สีซึ่ง mfk ปกติไม่ค่อยทำนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับน้ำหอม mfk ในช่วงนี้ที่ผมได้หยิบเอามาใช้นะครับก็จะเป็นตัวที่บางทีไม่ได้หยิบมาใช้นานเลยเนี่ยต้องบอกว่าทั้งสามตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่แบบใช้บ่อยๆนะครับนานๆใช้ที Masculine Purel อาจจะได้ใช้บ้าง Feminine Purel เนี่ยหลังๆก็ใช้น้อยหน่อยไปใช้เอ่อ À la Rose ตัวตัวอ่อนนะครับตัว L'Eau à la Rose อะไรเงี้ยหรือไปใช้เอ่อไม่งั้นก็ไป Amyris Femme Extrait แรงเข้มไปเลยอะไรก็ว่ากันไป โอเคประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็หวังว่าแฟนๆ mfk Club นะครับที่คิดถึงกันก็จะได้เราได้มาพูดคุยอะไรเกี่ยวกับ mfk กันก็ถามเพื่อนๆไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาสักเดือนหนึ่งอย่างเงี้ยน้ำหอม mfk ตัวไหนที่เพื่อนๆหยิบมาใช้กันบ้างนะครับก็มาสำรวจกันดูดีไหมครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มาชมคลิปแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้กำลังใจนะครับก็ขอบคุณมากๆและอย่าลืมถ้ากดติดตามแล้วกดกระดิ่งครับจะได้ทราบเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆนะครับพบกับผม JayJarern ใน mfk Club เทปหน้าได้ใหม่สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ